ตึง โอเค ค่ะอุ้ยชุดสีน้ำเงินเหรอชุดสวยอ่ะเธอตัวเองไหนขอดูซิขอดูซิเอาชุดเดียวกัน ชุดเดียวกัน เอาเธอมาต่อยเราทำไมล่ะ <laughs> เขาไม่พูดอ่ะแอนเปิด โอ้โหแดงชุดแดงรถแดงคอปเตอร์แดง ซื้อดื้อจื้อโอ้โหเนี่ย32ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อขอต้อนรับทุกท่านสู่สายการบินไอติมละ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  ละลายอีกครั้งนะคะโอ้โหเจอกันในรอบ10 ปี <laughs> ขอไปที่หายไปนานนะคะนานเท่าไหร่ไม่รู้แหละ อู้อะอืม ฮะ ฮะเพื่อนลงไหนอะคุณน้าโอ้โหไม่มีจุดหมายอย่าบอกนะว่าตรงนี้อะเพื่อนเบอร์อะไรเนี่ยเบอร์หนึ่งเพื่อนจะไปนู่นใช่ไหมคะไปนี่ใช่ไหมคะอ๋อเพื่อนจะเอารถ คุณน้า
ฉันต้องการปืน
เออ
หาที่หลบเร็ว
หูฟังแอนมีปัญหานิดนึงนะคะนี่ไงรถอะ
Marked a location.
พวกนายไปก่อน ฉันจะไปหารถ
รถอยู่นี่เพื่อน คุณคะรถอยู่ทางนี้ค่ะรถอยู่พี่ ฮัลโหลรถอยู่พี่ เก็บปืนก่อน คุณแอนไม่ค่อยชอบปืนนี้เลยไปครับไปครับน้ำมันเก็บไม่ได้ ใช่ค่ะ นี่เรามีขับ automatic ซึ่งไม่ค่อยดีนะ มันชอบแบบตะเลิดอะแต่มันเท่มากตอนที่เราแบบปล่อยพวงมาลัยแล้วก็ไปนั่งอีกฝั่งหนึ่ง ไปครับเร็วครับเพื่อน ไปฟาร์มข้างบน ขึ้นครับโอเค ไม่ต้องห่วงนะเราขับรถอะเราเป็น professional เปิดไมค์ปะเนี่ย <laughs> กลัวแบบว่าเผลอว่าตัวเองเปิดไมค์อะ ไปเพื่อนเราเลงกระเป๋าไว้แล้วนะเธอเฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้อะ เออทำไมเธอทำกับเราอย่างนี้ฮัลโหลไม่น่ารักเลย แอนไป มีกระเป๋าอ่ะเออเขาเอาหมดแล้วคุณนะ
Marked a location.
อุ้ยเพื่อนได้แล้วโอเคขอบคุณครับเธอเราอยากได้ปืนอ่ะ
I need a weapon.
นี่ไง อะไรครับเนี่ย มินิ คือแอนไม่ได้เล่นมา เป็นอาทิตย์แล้วนะ2 อาทิตย์ละมั้งเพราะฉะนั้นสายตาจะค่อนข้างเบลอนิดนึงนะคะเอากดไม่ติดอีก เออเล็บยาว <laughs> ไม่ใช่เลยนะ เล็บยาวคุณนะเดี๋ยวแอนไปฟาร์มตัวอื่นดีกว่า ไม่มีเกาะด้วยอ่ะ
I need armor.
I need the armor เล็บนิ้วโป้ง ข้างซ้ายอันยาวมากมันก็เลยกดหน้าจอไม่ได้เพื่อนเราไปฟาร์มตรงนู้นก่อนนะเฮ้ยเพื่อนเอารถสองมานี่ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ทิ้งเพื่อนไว้นี่แหละนี้เราจะมาฟาร์มบ้านแฝดมีคนหรือเปล่าคะคุณน้า ซื้อดึดซื้อ อาจจะไม่ได้ยิงใครนะคะ เพราะว่าเน้นคุย
I got supplies. Supplies.
โอเคค่ะ เราเน้นคุยนะคะ ไม่เจอกันนานต้องคุยเยอะๆแม็กเทพ มีM4 ไหมคะ มี M4 เหลือๆไหมคะ คูณ8เหลือๆอย่างเงี้ยค่ะ หน้าจอแอนไม่สว่างอะ แป๊บหนึ่งนะ คือแบบเอาให้แบบว่าแสบตาแสบเตอกันไปเลย ไม่มีปืนจริงเหรอคะ คลิปนี้ไม่ตัดได้ไหมอะ <laughs> อีกแหละ ไม่ตัดอีกแหละ ขอโทษนะ คะ
I got supplies.
เสียงเล็บจิ้มหน้าจอแบบเป๊ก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 เลยเฮ้ยมันไม่มี scope ดูดิ มีแต่ red dot เราไม่ยิงใครนะคะ เรามาฟาร์ม <laughs> เราฟาร์มอย่างเดียว
I got supplies.
เพื่อนเจออะไรเยอะแยะเลยอะอ๋อกระสุน7เอ๊ะเราเก็บน้ำมันไว้ในรถดีกว่า เอารถไปด้วย เมื่อถึงมานี่ละ ไม่น่าจะมีคนมาบ้าง วิทย M4 หรอ ยังไม่ได้ M4 เลยอะ ดูดิ มีแต่สกา ตังก็ไม่มีคุณนะ จน ถ้าดูชุดนะคะ แอนชอบชุดมากเลย เซ็กซี่มั้ง อยากใส่ชุดนี้มากคุณนะ <laughs> มีแต่สกาเหรอคะแอนไม่ได้เล่นอีเวนต์นะคะ เพราะว่ามันกระตุกอะ ก็เลยไม่ค่อยชอบเล่น ปกติก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว ที่เราจะฟาร์มนะคะ เน้นฟาร์ม นะ เน้นเข้าร่วม ไม่เน้นเข้ารอบ โอ้ แอนลงแบบลงคลิปแบบทั้งไทม์ไลน์นี้เลยได้ไหม แอนลืมปิดไมค์หรือเปล่า <laughs> กลัวชอบแบบตัวเองลืมปิดไมค์แล้วก็พูดเยอะไง
I got supplies.
เป็นคนที่พูดเยอะเวลาอยู่คนเดียวนะคะ แต่ถ้าอยู่กับคนอื่นเนี่ยไม่พูด
I got supplies.
โอเคไม่พูดแล้วก็ได้ <laughs> เธอ เราต้องการ scope ไม่ scope ไม่มีจริง คืออะไรคุณนะ scope ก็ไม่มี ปืนก็ไม่มี M4 นั่น ข้ามถนนต้องดูซ้ายดูขวานะคะ โอ้โห ชุดเซ็กซี่มากไม่คุณเอ้ย นะ <laughs> ซื้ออะไรดีอ่ะ คูณ6เหรอ เอาคูณ6ไหม อุ้ย ลูกซองก็น่าเล่น คูณ6ดีกว่า ไม่เป็นไร เราใช้คูณ6ก่อน ยามี3 ยาน้ำ ระเบิด เป็นคนที่ใช้เงินเป็น นี่คืออะไรคะ อ๋อ ใส่มินิ เหลือ4บาท โอเค ยาน้ำแล้วกัน เดี๋ยวเขายิงกันเหลือ45คนละ ดิฉันยังวิ่งฟาร์มหาปืนอยู่เลยค่ะ อู้กระตุกนะ กระตุกนะคะ
ระวังรอบๆด้วย
กระตุกเด้อ ซื้อดื้อซื้อ ซื้อดื้อซื้อดื้อซื้อซื้อ น้ำมันไหน แอนได้เกาะอะไรอะโอ้โหเกาะหนึ่งไม่จำคุณ <laughs> โอ้นี่ไงเกาะสองเฮ้ยเราไปยิงคนไหมเพราะว่าคนเหลือน้อยแล้วเรายังไม่ได้ยิงใครเลยเราวิ่งหาปืนอยู่เนี่ย มีแต่สกาคุณนะ อีหลีนี่ก็สกาไปครับไม่คนเหลือ40แล้วอะวันนี้ไม่ได้ทำคลิปยิงนะคะทำคลิปวิ่งทำคลิปฟาร์มอย่างเดียวเนื่องจากไม่ได้เจอกันนานจะพูดเยอะหน่อย <laughs> ปกติพูดก็ไม่ได้พูดน้อยเนาะตัวจริงกับในเกมต่างกันเลยนะ การพูดอะตัวจริงเป็นใบ้ เธอเรามีรถอยู่ครับ กางร่มไม่ได้ด้วยไม่มีให้กด ไป
เข้าโซนแล้วหมอบแอบแป๊บ
เข้าโซนแล้วหมอบแอบแป๊บ โกดัง3นี้น่าจะมีปืนอยู่ปะ
รวมตัว
แอนอยากได้ M4 อ่ะแอนขอดู M4 ก่อนได้ไหมอะคะ
I got supplies.
เพื่อนครับเราขอดู M4 ลำเลียงฉุกเฉินเหรอ
รวมตัว
ไปเลยเพื่อนเข้าวงก่อนเลยครับ เพื่อนเพื่อนไปก่อนเลยค่ะเดี๋ยวขับรถไป
Okay.
เรา ยังไม่ได้ M4 เลย <laughs> วิ่งหาตาเหลือกแล้วคุณนะ ผมนี่นะ
เรื่องเล็กน่า
เรื่องเล็กนะโอเค
โอเค
ไปครับลุยครับ
I got supplies.
เพื่อนไปด้วยกันเหรอ ไปเข้าวงดีกว่าเราไม่ต้องขับเองนะคะเราขับออโต้ แอนลองนั่งมอไซค์สิ มอไซค์เราเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนี่ เป็นไงคุณนะ สวยปะมอเตอร์ไซค์เข้าแต่ไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะอันนี้เป็นรถที่ใครๆก็มี <laughs> ไม่ค่อยได้มาเล่นแฮะ ไปครับ let's go คลิปนี้30นาทีไม่ตัดนะคะ ลงอย่างนี้แหละ เนาะ อะละอะละอะละเหลือ30คนหน้าจอแอนมืดมากอ๋อเพื่อนนั่งลำเลียงคุณนะเราจะตรงแด่วไปเลยนะตรงดิ่งโอ้ กระตุกมากคุณนะดิฉันจะรอดไหมคะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหหน่วงมาก เอาแล้วเพื่อนไปไหนอะ What
หาที่หลบเร็ว
เธอไปไหนอะอุ้ยมีนะนั่นมีนะนั่นมีนะนั่น
Watch out!
มีนะนั่นอุ้ยมีเสียงรถ มา
Someone has been here.
เออเหอะคุณนะคือเพิ่งได้ยินตอน นอนทำไมอะลูกเพิ่งได้ยินตอนขึ้นมาแล้วอะเอา ใหม่
Someone has been here.
ขออนุญาตออกเลย หน้าจอมืดมากอะมองไม่เห็นอะไรเลย เอ๊ะเปลี่ยนสีได้ใช่ไหม อ่าเว้ยแต่สีแดงก็ไอ้นี่อยู่นะ สวัสดีในรอบที่1,800,000นะคะ
Someone has been here.
ตีหนึ่งฝั่ง แอนไปบ้านเหลืองโอ้โห
Marked a location.
ไปเลยครับ คุณนะ เต็มเลยอะ เดี๋ยวนะ ต้อง โอเค เขาอยู่บ้านนู้น
Marked a location.
นี่ฝั่งนู้นทุกคน แป๊บนึงนะคะ ไปตรงไหนได้บ้างอะ อุ้ย
Marked a location.
โอ้โหดิฉันโดนลุมครับ เพื่อน โอ้ย อีกคนนึง อีกคนนึงอยู่นี่
Watch out!
มีเพื่อนคนไหนมาช่วยดิฉันไหมคะ ไม่มีเนาะ เบอร์2เพื่อนระวังข้างหน้านะ
Marked a location.
น็อก
ระวังรอบๆด้วย
น็อกอยู่นะคะน็อกอยู่นะคะ อีกคนนึงไปไหนอะ เออ เก็บไว้ก่อน
ระวังรอบๆด้วย
ระวังนะครับระวังนะครับ คือเล็บด้านขวาแอนยาวอะมันก็เลย <laughs> มันก็เลยจับโอ้แตะปุ่มไม่ค่อยได้บอกเพื่อนก่อน ยังน็อกอยู่นะคะเพื่อนอีกหาไม่เจอ
Okay.
การสัมผัสอาจจะช้านิดนึง <laughs> แซวเพื่อนไปนิดนึงนะ เขาไปลงไหนอีกอะมันเขายังน็อกอยู่นะคะ ในโรงรถมีรถไหมคะ ไปไหมคะ อะไรอ่ะ
I'll cover you.
I'll cover you นี่คนไทยปะเนี่ย เอ้าแล้ววันนี้เราไม่ได้มากับคนไทยเหรอ เสียงเซ็กซี่มากเลยเมื่อกี้ รถอืดค่ะ <laughs> ใครน้ำหนักเกินปะคะเนี่ย ใครชวนใครมาด้วยหรือเปล่า มีใครติดตามมาด้วยหรือเปล่า แอนเก็บ เล็บจิกหน้าจอแบบแป๊ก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 เลยอะคุณนะ คุณบอด อยากได้UMP อะครับ โอ้สกา2กระบอกคุณนะ สกานะคะเพื่อน2กระบอก แต่ไม่ได้เปิดไมค์นะ UMP เอา UMP ดีกว่าครับ ขโมยรถปะเนี่ย โอ้เบอร์2เป็นคนรวยก็ไม่บอก เอาเบอร์สามเขาไปไหนอะ ไม่มีใครคุยกับเราเลย คุณผู้ชม ขับออโต้ซะ จบจบ ให้มันจบจบไป โอ้กระตุกนะกระตุกนะกระตุกนะอือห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 ือ อือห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 ือ โอเคโอเคเราจะเข้าตรงนี้เราจะเข้าตรงนี้
Marked a location. Okay.
เออ
Marked a location.
นกครับ
Marked a location.
เพื่อนเขาอยู่ตรงนี้นะคะหลัง เขาชุบอยู่ชุบได้แล้ว
Watch out!
อีกคนนึงค่ะซ้าย ยังไม่ตุย
Help!
แล้วผมไม่มีรถครับคุณนะ ถึงไหมเนี่ย ถึงเหรอปาไปถึงเหรอเอาไม่ถึงของเพื่อน <laughs> เออกระสุนUMP คุณนะ M4 ด้วยครับ เยี่ยม น่ารักที่สุดสมุทรสาคร โอ้ กระสุน300เออ อุ๊ยรู้หมดเลยคนบ้านไหนอะ กระสุนเยอะมากอะ จะซื้ออะไรนะ จะซื้ออะไรนะอ๋อ ซื้อยาแป๊บนึงนะคะ เพื่อนเอาอะไรไหมคะมีตังค์19 บาท นี่ตังค์นี่ตังค์
I got supplies.
อุ๊ยเรามากับเบอร์อะไรเมื่อกี้เรามากับเบอร์2ปะ นี่รถเรามีน้ำมันเยอะ เอารถคันนู้นเหรอ ขอโทษทีคันนู้นน้ำมันเยอะไปรับเบอร์หนึ่งเหรอเบอร์หนึ่งมีรถปะน่ะ เชิญครับ เชิญคุณขับได้เลยครับ อุ๊ยตี้นี้พาเราได้แชมป์แน่เลยทุกคน หลังจากที่เราโดดมา9,800,000 ครั้งนะคะ เพื่อนไปไหนคะ ไปเอารถเหรอ คือเราก็คุยกับเพื่อนนะแต่ว่าเราไม่ได้เปิดไมค์นะคะ <laughs> แอนจะพูดเยอะเวลาที่พูดคนเดียว นะแต่จะเป็นใบ้เวลาที่อยู่กับหลายๆคน เปลี่ยนรถไหมคะน้ำมันหมด กระตุกนะคะ
Marked a location. Marked a vehicle.
กระตุกมากอะ ใน นั่นไงเพื่อนเพื่อนข้างบนข้างบน ยิงเมื่อกี้ โอ้ย บ้านนู้น
Marked a location.
ตรงไหนอะ ไม่เห็นอะ อยู่ไหนอะ เขาขับรถมาแล้วนะคะ ไปไหนเราไม่รู้อะ
Marked a location.
โอเคครับ คุณเล็บยาว คุณพระกดหน้าจอไม่ได้ อ๋อ เฮ้ยเขายิงทะลุได้ไงอะ
Marked a location.
โอเค ใช่ก็ว่าทำไมเขายิงทะลุมาฝั่งนี้
Marked a location. Watch out!
อุ๊ย
Watch out!
โอ้โห
Marked a location.
ข้างล่าง ข้างล่างค่ะเพื่อน บันไดระวังนะ อยู่ข้างล่าง หน้าบันไดเลย เพื่อนเล่นก่อนนะ อือหือ ชีเสิร์ฟ เสิร์ฟไฟ เฮ้ย คุณน้า ชีเสิร์ฟ เสิร์ฟไฟนะคะ เราก็พอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย โอเค